นี่เราพาชมที่ตลาด ตลาดนครนครพนมนะครับ ของกินเยอะครับ นี่จะเป็นไอ้ปากหม้อ
เอาผสมให้หน่อย
อ่าถ้ามานครพนมต้องมาทานก๋วยจั๊บร้านนี้นะครับ
สองนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ดีมากเลยค่ะ
ครับขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
อื มนี่แม่ค้า สวยที่สุดในตลาดนครพนม ไอ้หนองคาย
ขาย อะไรกันนครพนมอีก
<laughs> ก็จะพูดผิดตลอด <laughs> ชื่อร้านก๋วยจั๊บโกโกลาน
เอาเนาะเอาไหม
ครับ
มาเที่ยวเหรอคะ
ครับมาเที่ยวครับ อันนี้ขายจานเท่าไหร่ครับ ชามหนึ่ง
สามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบพิเศษอ๋อพิเศษก็สี่สิบ
จ้า จ้า
ธรรมดาสามสิบอันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ขายตีห้าถึงบ่ายโมง
ตีห้าถึงบ่ายโมงอ๋อตีห้าถึงบ่ายโมงนะครับ
ร้อยยี่สิบจ้า
อืมครับน่าทานมากเลยนะครับนี่อืม
ขอบคุณค่ะ
ใช่รสชาติโอเคเลยครับมันจะมีหมูกรอบอันนี้น่าจะขายนี่จะเป็นอันนี้เรียกอะไรนะหมูยออร่อยอร่อยไหมครับรสชาติเป็นไงครับอันนี้ก็เชฟนะครับเชฟเก๋ <laughs> ครับคนชิมอันนี้ผู้ช่วยในการชิม <laughs> นะครับเปิดตั้งแต่ตีห้าบ่ายโมงก็ถือว่าโอเคอยู่นะตลาดก็คนก็ทั่วไปก็เยอะอยู่
จะเอาเนี่ยหั่นหั่นเป็นชิ้นนะคะ
จ้าจ้า
แล้วก็เอาใส่ถุงไม่ให้กินไม่หมดเอาไปกินด้วย
คุณป้าขายคนเดียว
ทานอันเดียวใช่ไหม